สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องชยางกูร Channel วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเอ่อ Dead Rail นะครับ สายฟรีนะครับ รถไฟเริ่มต้นแล้วก็ไม่มีคลาสด้วย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือต้อง ต้องทำอย่างน้อยหนึ่งภารกิจในนี้ให้สำเร็จนะครับ ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ผ่าน โอเค ก่อสร้างห้องก่อนนะครับ มาแล้ว ขายทองแล้วก็ไปซื้อปืน กับถึงเป้าหมาย แค่นั้นแหละ โซโล่ครับ โซโล่ ไม่มีใครเลยไม่เชื่อดู นี่ ลงโจ นี่คืออะไรครับทุกคน ใครรู้บอกหน่อยนะครับ อืม pickaxe ก็ได้นะ แต่ขอไปซื้อปืนก่อนดีกว่า ไม่เอาอะ เดี๋ยวเราใช้ดี ซื้อปืนดีกว่า โอเคนะครับทุกคนเราจะซื้อปืน ห้าสิบบาทพอดีเป๊ะ ผมก็ไม่เหลือเงินสักบาทนะครับ คือถ้าหมดผมก็ต้อง อืม นั่นแหละ ไปออกเดินทางกันเลย เอ้ย ลืมลืมอย่างหนึ่งเลย นี่ หนังสือพิมพ์นะครับ เอามาติดไว้อย่างนี้เลย คุณคิดว่าแคบไปหน่อยไหม ผมคิดว่าน่าจะแคบมาก เออ แบบนี้นี่แหละ ต้อง ต้องฆ่าซอมบี้ประมาณสองร้อยตัวนะครับ ถ้าจะทำภารกิจหนึ่งให้สำเร็จ โอเค เดี๋ยวเราไปหาบ้านกันนะครับ ทุกคนเจอแคมป์โจร นี่ครับแคมป์โจร ไปทุกคนครับ เราไปบุกกันเลย ถ้าเราตายก็คือ จบไว้เพียงเท่านี้ เราก็ไม่ผ่าน อื้อหือ หลบแบบดิจิตอล นี่ ไปไปไปทุกคน เออ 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 ต้องยิงหัวนะทุกคน เลือดมันจะได้ลดเร็ว อือ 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 อันนี้เราจะเอาไปขายดีไหม เอาไปขายดีกว่านะครับทุกคน เอาตังค์ แต่เลือดเราตอนนี้แทบจะไม่มีแล้ว นี่ไงบอก ว้าว นี่ไงกระสุน มีของเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บมาให้หมดเลยครับ นี่ไงไอ้ที่ผมสงสัย มันน่าจะเป็นธนูอะครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะใกล้มืดแล้วล่ะทุกคน ต้องรีบกลับรถไฟละ อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะทุกคน รีบกลับรถไฟดีกว่า มีความรู้สึกว่าใกล้จะมืดแล้ว นั่นไงเหมือนที่คิดเลย วันนี้เป็นคืนอะไร เป็นคืนซอมบี้ครับทุกคน คืนซอมบี้ โอซีด ทุกคนน้ำมันหมด ของที่เรามาเมื่อกี้น่าจะช่วยอะไรได้อยู่นะ เฮ้ย ผมเห็นตัวอะไรปีนขึ้นไปเมื่อกี้ทุกคน นี่ครับจริง มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม งั้นแหละ อันนี้เป็นโจ อย่าปีนเนี่ยทุกคน ที่ผมเผาอะไรไปวะ นี่ไง อันนี้ศพ อันนี้ศพพวกมันแน่เลย อ๋อ ผมเผาศพพวกมัน ไม่เผาละ ไม่เผาละ แต่ก็มีน้ำมันนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิเลือด ทุกคนเห็นเลือดผมไหม รอเช้านะครับทุกคน รอเช้า ใกล้เช้าแล้วแต่ทุกคนตีสี่ละ จริงด้วยครับทุกคนเช้าแล้ว เช้าแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือผมเผาคาร์บอยไปหนึ่งตัวแทนที่จะเอาไปขาย บ้านบ้านเจอบ้านแล้วครับทุกคน แต่น้ำมันน่ะหมดแล้ว ไปไปบุกบ้านกัน เฮ้ยวิ่งไว โอ้ทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้ตัวนั้นน่ะมันวิ่งไวมาก มันวิ่งมาหาผมเลย อันนี้เอาไปเป็นอะไรได้ เชื้อเพลิงได้นะครับ เจอกระสุนอีกแล้ว เย้ อ๋อ อืม เราก็ได้น้ำมันมาเยอะอยู่นะครับ เดินกลับรถไฟไปเติมน้ำมันกันดีกว่า นี่นะครับทุกคน ขยะหมดเลย สามารถเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้ ตึ๊บ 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 นี่เชื้อเพลิง ยังไม่เจอบ้านสักหลังเลยครับทุกคน ทุกคนเจอหมู่บ้าน เราควรแวะดีไหมอะ แวะดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะเรามาคนเดียวด้วย โหทุกคน บ้านอยู่ติดกับหมู่บ้านเลย แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเราก็จะไม่ไปนะครับ นี่ไงมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันเข้ามาได้ไงเนี่ย ทุกคนเกือบตายเมื่อกี้ ขอสู้รบก่อนนะครับ ยังไม่โดนว่ะ บุกบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้ ทุกคนจะตายแล้ว จะตาย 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 มีไหนช่วยเพิ่มเลือดได้มั้งเนี่ย แล้วกระสุนมันมารีโหลดอะไรตอนนี้ ผมว่าเราไม่ควรบุกหมู่บ้านแล้วว่ะทุกคน ไม่อยากบุกละ เดี๋ยวตายก่อน อืม ของเต็ม ดิดเป็นโจเล่น เราไม่บุกหมู่บ้านแล้วนะทุกคน ดูเลือดดิ ไอ้บ้านพวกนี้ผมจะไม่บุกนะครับ เมื่อกี้ผมบุกไปแล้ว มันไม่ค่อยมีของนะครับทุกคน น้ำมันหมด อืม กลัวเผาศพคาร์บอยอะทุกคน อืม โอเค เฮ้ย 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 มันบุกเข้ามาได้ยังไงอะทุกคน มันบุกเข้ามาได้ไงอะอยู่ดีมันเข้ามาเลยอะ มันเข้ามาทางไหนทุกคนเห็นปะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย